ยอมให้เราออกจากห้อง เราวิ่งออกไปได้
ดีแล้วดีแล้ว
นี่เรามีปืนเรามีปืน
ไหนไม่เชื่อลงมาด้านล่างลงมาด้านล่างมาดู ไหนเฮ้ยโป
ค่ะ
ลุงนี่นะคะแต่แรก
เรารู้ ไม่งั้นมันจะล่อมาห้อง
วันนี้มันมีแค่เรา กับแมป Murder Mystery โ
โอเคโอเค
วันนี้มันมีแค่เราเฮ้ย มีคนมาเต้นเพิ่ม เนี่ยวันนี้มันมีแค่เรา วันนี้มันมีแค่ไอเบคอนน้อย เต้นจับจะขัดว่ะ วันนี้มันมีแค่เรา อ้าวโกโจหาย โนโกโจหาย เฮ้ยเต้นพร้อมกันเต้นพร้อมกันสามสองหนึ่งเต้น มาได้พร้อมกันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ กระโดด
เอาใหม่มา
สามสองเอ้า
เอ้า
ใครชนะใครชนะใครชนะ อ้าวฆาตกร
แล้ว
ผู้บริสุทธิ์ชนะ
ทำไมเรายังอยู่
เฮ้ยทำไมมันยังอยู่ที่เดิมอ่ะทำไมเราไม่ไปไม่
เราเป็นไปได้ไงวะ
โป
เราโป
เอาใหม่มามาหันมา สามสองหนึ่ง เห็นได้ช้าไปใหม่ใหม่สาม สองหนึ่ง เห็นตัวอีกตัว บอด สามสองหนึ่ง เลิกขอ
เอ้า
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ อืมอู้เราเป็นคนดีดี
เฮ้ย เอ็งเราปกป้องเองได้เราปกป้องเองได้เราเป็นนายอำเภอ
ปกป้องเราด้วยมีดหรือเปล่า
ไม่เราเป็นนายอำเภอมาหาเราดิอุ้ยเชี่ย เราเป็นนายอำเภอโคตรดวงดี เราหาเองก่อน นี่เอง เราเป็นนายอำเภอดูปืน
นี่เราก็เป็นของโชว์เอง
อะไรอ๋อตกใจตกใจจะยิงอยู่แล้วแม่ง
นี่ <laughs>
เกือบชักกระสุนแล้ว
เราจะเอาของด้านหลังเรามา
เดี๋ยวเราไปหา ถ้าเรายิงไอ้นี่จะเกิดอะไรขึ้นวะ
เองเราก็จะชนะทันที
เฮ้ยเหมือนเจอคนมี
เฮ้
โอ้ตายเองเราโดนเราโดน
ย เห็นแล้ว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  คือมันไม่เห็นแล้วมันไม่เห็นแล้ว
เรายิงไม่ทันแม่ง ไอ้ลวดอะลวดต้องมีลวด
มาดิ จะดิ จะดิ มาไหนปังไม่ตัน
ไม่รู้
ชิบปังดูได้
เป็นชายไหมเป็นชายมั้งดื้อขนาดเนี้ย
ปังดูได้ ไม่ยิงไม่เข้าไม่ยิงเข้าอีกปัง ปังดูได้ ปังดูได้เออ
<laughs> เละเลยน้อง
ตำรวจมาหาแล้ว งั้นปังเดียวดาย
กูอยากไปเล่นรถไฟไหม
โอ้ยงั้นปังเดียวดาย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 เดี๋ยวปังเดียวดาย
เฮ้ยเองจำไอ้นี่ได้ไหมเองจำไอ้แมปไคจูเมื่อวานได้ไหมที่เราให้เองเล่นอ่ะ
อ้าว
เราได้มโหฬากามาแล้วเว้ย
นะมโหฬารกา ฟูล
ใช่ ฟาร์มโคตรเหนื่อยกว่าจะได้มโหฬากา
รอบนี้เราจะฆ่าเอง อีไม่มีวันชนะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
โอ้ Don't leave me alone. Don't leave me alone. Be good. ด้านไหนซ้ายหรือขวาหรือกลาง
เอ้าทำไมเราไม่ได้ไปอ่ะอ๋อ โอเคเขายังไม่เริ่มตกใจนึกว่าเริ่ม
ยังไม่เริ่มเลย ใจเย็นใจเย็น ถ้าเกิดเอ็งไม่ไปเราจะบอกว่าเอ็งปู อืม โอมจงส่งพลังคาถามาให้เฮ้ยเจอใครอยู่นะ ฆาตกรฆาตกร
โอ้ยได้เป็นนายอำเภออีกแล้ว
อืม หรอ ไม่เชื่อโม้เอ็งจะปกป้องเราด้วยมีดหรือเปล่า
เออ เอา เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเองอยู่ไหนเองอยู่ไหน
อยู่ลานจอดรถ
ลานจอดรถไหนวะอ๋อตรงนั้น กูมีปืน ใครห้ามยิงหมดด้วย
เอ็งจะปกป้องเราด้วยมีดหรือเปล่า
กูมีปืนกูยิง
เอ็งจะปกป้องเราด้วยมีดหรือเปล่า
บ้าอำนาจบ้าอำนาจยิงหมดบ้าอำนาจเว้ย
ไม่ใช่ไอ้คนแบบนั้น
บ้าอำนาจ
เอ็งหาเจอปะเนี่ย
บ้าอำนาจเว้ย มึงเจอเราเข้ามาแอบก่อน
<laughs> เอ็งก็ดูรอยเท้าดิเพราะเอ็งเป็นฆาตกรนะ
เฮ้ยเชี่ยเจอฆาตกร มาตามล่าเรา
เฮ้ยฆาตกรดีเหรอไหนฆาตกรไหนฆาตกร ไหนเอ็งอะ เอ็งอยู่ไหน
มันไม่ยอมให้เราออกจากห้อง เราวิ่งออกไปได้
ดีแล้วดีแล้ว
นี่เรามีปืนเรามีปืน
ไหนไม่เชื่อลงมาด้านล่างลงมาด้านล่างมาดู ไหนเฮ้ยโป
ข้ารู้อยู่แล้วล่ะนะ
ลุงนี่นะคะแต่แรก
<laughs> เรารู้ ไม่งั้นมันจะล่อมาห้องรับตาคนทำไมวะ
โอเค เกโอเค
โดนลากหัวคมๆ
โอ้ตรงนี้น่ารีบฆ่าแต่แรก
<laughs> เรากำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยมันเป็นแน่เลยว่ะ
ก็จะกดควักมีดเลยอะ
แต่เราควักปืนก่อนเนี่ย
เมื่อกี้เราพูดว่าฆาตกรฆาตกรแล้วได้เป็นฆาตกรจริงอะโคตรเหวออะ
โอ้เข้าไม่ได้ตัวใหญ่เกินโอเคเข้าได้เข้าได้เอ้ยติด เอ้ยมันเข้าไม่ได้ตัวใหญ่เกินอ้วนเกิน
<laughs> อีอ้วน
โคตรเทพไอ้น้อง
เราเป็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ของดี
อุ้ย เฮ้ยมาหาเราหน่อยดิอยู่ใต้ดิน
เราได้เป็นผู้บริสุทธิ์
มาหาเราหน่อยเราอยู่ใต้ดิน
ไม่เราแอบก่อน
อืม เนี่ยของดีเลยว่า
ได้ของดีก็คือ ผู้บริสุทธิ์
ตุ๊กตาของดีคือตุ๊กตา
เราแอบก่อนเดี๋ยวเอ็งมา
วิ่งชม เอ็มแบทแมน เฮ้ย นานี้
เรากลัวเอ็งโผล่มาจำฮะโดนอะไรตายเหรอ
ไม่มีอะไร แล้วก็แค่ไป
เฮ้ยเจอนาย เจอนายอำเภอนายอำเภอเจอนายอำเภอแล้ว
โอ้ยเราเรารู้แล้วเองอยู่ไหนเรากำลังเดินไปหาเอง
มีคนตายมีคนตาย เมื่อกี้เราเห็นมีคนมีศพคนตาย
เดินก็เดินมาหาเราเองแหละ เดินก็มาหาเรา อีกไม่นานเองก็มาหาเราได้เลยตรงเนี้ย
แอบก่อนแม่ง
ฆาตกรมีคนอยู่ในตู้
ใครอยู่ในตู้อะไรอ่ะ
เหลืออยู่สามคนเนี่ย เฮ้ยมันเก็บมีดเร็วมันไม่เฝ้ามีดเนี่ย มันกำลังไปเก็บมันกำลังไปเก็บไอ้คนที่ถือตะเกียงอยู่อะ เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวบูดูด้วยเอ้ามันกลับมาแล้ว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 
เฮ้ยเฮ้ยเรา
เร็วเร็วเร็วไปอยู่ด้านหน้า
โดนลบ
<laughs> เดี๋ยวหรอก อยู่ไหนเนี่ย สวัสดีครับ บอกแล้วเด็กก็มาหาเรา บอกแล้วเด็กก็กลับมาหาเรา
แก เอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวดูเดี๋ยวเราชกหน้าเองเองดูเองดูเดี๋ยวเราชกหน้าเอง ชกหน้า <laughs>
เว้
เต้นโชว์เต้นโชว์
ยกลัวครับกลัว ว้า
นี่เราหัวเราะเราหัวเราะคือฮ่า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 เอาคุกกี้เปล่าคุกกี้เปล่า
ไม่เอาเอาหมีไหม
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาครับไม่เอาฮะไม่เอาฮะ
เอาหมีต้ม
เฮ้ย
ตัวที่โหดที่สุดในสามโลก
ได้เป็นผู้บริสุทธิ์อีกแล้วแม่งอุตส่าห์ได้เป็นฆาตกรสองตาติดเอ้ยไม่ใช่ ฆาตกร
ในอำเภอ
เป็นนายอำเภอสองตาติด
ความจริงแล้วไอ้ปืนที่ใช้มันก็คือมีดที่ใส่ skin ปืน เราจะฆ่าคน
เราแอบก่อนตอนนี้โอ้ยเนียนมากโอ้โห
เฮ้ยจะมีกระต่าย แต่ว่ามันไม่ได้ควักแต่กระต่ายมามันควักมีดมาด้วย
เราแอบอยู่เราบอกเลยเราโคตรเนียน
ไหนเราจะไปหาเองเพราะเราคือแบทแมน
เฮ้ยเหมือนมีคนฆ่ากันว่ะ ได้ยินเสียง
เหรอไม่มี ไม่มี เราไม่ได้โซนเนี่ยเราวิ่งเล่นเราไม่เจอฆาตกร
เราเจอแป๊บซี่
โอ้โอ้ผู้หญิงเป็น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 
ผู้หญิงเป็นเหรอ
เออผู้หญิงที่ใส่แว่นผมยาว
อ๋อเห็นแล้ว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 อยู่อีกฝั่งเห็นแล้วเห็นแล้วดูจากกระจกอยู่
ๆเฮ้ย ตอนนี้คนถือตะเกียงเขียวกำลังวิ่งหนีแล้วเขาล่อฆาตกรมาหาเราทำไม
เราแอบอยู่ตอนนี้โคตรแบบ
เมื่อกี้เราเดินสวนกับผู้หญิงคนนั้นน่ะ
ฆาตกรมองไม่เห็น
แบบเดินสวนยังไงจะเป็นเพื่อน
เราเห็นแล้วมันเดินผ่านแล้วไม่นะมีคนตายแต่มันไม่เห็นเรามันอยู่ห้องเดียวกับเราเลย เหลือหนึ่งคนตอนเนี้ยที่เล่นอยู่เนี่ยเหลือหนึ่งคน
อะไรเรายังไม่ตาย
อ๋ออ๋ออ๋อยังเหลือเหลืออีกหลายคนเลยนะ
แล้วก็ไอ้คนถือตะเกียงเขียวยังไม่ตาย
อ๋อเราดูผิดเธอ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  แต่มีเพื่อนตายหลายคนเลยอ่ะ
แล้วมันจะมาหาเราผู้หญิงคนนั้นอ่ะ มันเดินผ่านห้องอะไร
เราเห็นคุณตะเกียงเขียวอ๋อนั่นแหละวินเตอร์
เรียบร้อย
เมื่อกี้มันเดินเข้ามาในห้องเราแต่เราหลบอยู่หลังเก้าอี้
อืม เออเมื่อกี้มันก็เดินเข้ามาแต่เราหลบอยู่หลังประตู
พวกเราชนะเย้
น่าวีดิดวิน
หน้าไอวิน
ไม่ต้องวีเพราะเราชนะเยอะเกินเยอะกว่าหนึ่งคนอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้มัน
โอ้ยติดติดช่วยด้วย
ไม่สูงนะ เฮ้ยด่านไหนดีซ้ายหรือขวาหรือกลางเอาซ้ายก่อน
เดี๋ยว
เอาซ้าย
มาดูกันว่าเราจะ
พีทฟูด ไม่มันจับไปก่อน
ฆ่าอย่างไร no no
เข้าไปในห้องแห่งโชคชะตาดีกว่าเผื่อได้โลดีๆห้องสกิบิดี้
เข้าไปด้วยเราเข้าไม่ได้อะตัวมันแบบแบน
โคตรบวมเกินไป โอ้ โลดี
โอ้ยแม่งอะไรวะอุตส่าห์ได้เป็นนายอำเภอสะสองตาติดไม่ผู้บริสุทธิ์สามตาเลยเหรอ
ๆอื้อหือแบบ องค์กรคนละครึ่ง
แม่งอุ้ย
รู้สึกสังหรณ์ใจไม่ดี
อุ้ยชี้ชี้ชี้เจอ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 
ใคร
คนโคมไฟโคมไฟ
ว่าไฟเขียว
เออโคมไฟเขียวเป็นนายอำเภอ
เขียนจะได้ว่าเป็นฆาตกร
เขาจะหนีเราทำไมเราไปด้วยเพื่อนเราจะตาย
เอออ๋อ
เชี่ยกูจะตาย
โอ้
ใครเป็นไม่รู้ตอนเนี้ยเมื่อกี้เห็นใครไม่รู้เสื้ออะไรไม่รู้
เออไม่รู้ไม่รู้ ช่วยดูด้วย ท่าน เออ โคมเขียวช่วยผมด้วย
เอ้าเออตาย
ไม่เนียนแล้วไม่ฝึกมาใหม่ไม่เนียน
ไม่เล่นแม่งแล้ว
ผมเห็นคุณถือมีดผมคุณถือมีดวิ่งไล่
ไปเล่นไคจูดีกว่าเว้ย
เด็กตาเด็กตา ตาสุดท้ายตาสุดท้าย ไม่เนียนแล้วไม่เนียนไม่เนียนไปฝึกมาใหม่
กดออกมาแล้วแม่ง จะร้องไห้
ไม่เนียนไปฝึกมาใหม่
ผมเศร้ามากมาก ทำไมผมถึงไม่ชนะ
เพราะคุณมันกระโดก
ฆ่าไปได้คนเดียวแล้วตาย
แล้วฆ่าได้ศูนย์คน
ฆ่าได้คนเดียวแล้วตัวระเบิดเลย
แล้วฆ่าได้ศูนย์คนแล้วก็ตาย
เฮ้ยไอ้นี่ขี้โกงมากเลยอ่ะวีโว่
คนเล่นก็อยากฆ่าก็คือเองแต่
ไม่มีไรโฟโต้ด้วย
ฆ่าไม่ได้
พลาดเองอะไร
ดาราหันไปใช้วีโว่กันเต็มเลย
ปาก
ใช่วีโว
ต่อธนาภพก็ใช้
แม่งวีโว่มันมีแค่
ฆาตกรเธอสาธุ
อะไรวะในโฟโต้มันมีแค่ไอเดียวด้วย
ไม่ใช่สาธุเลยสาธุเราได้เป็นคนดีของสังคม
เออ เขาไม่ได้จดลิขสิทธิ์ไว้ซะหน่อย
แต่มันมีมานานแล้วยี่คนทำตามคือก๊อฟ
I just want to be a test game
ไม่ไอ้นี่ก็ก๊อปไอ
ไม่นั่งอยู่ไหนเราจะไปหา
ไอโฟนก็ก๊อปคนอื่น
ฮะเราออกเกมมาแล้วเว้ย
โอ้ไม่นะ อย่าทิ้งผมไว้คนเดียว ถ้ารอบนี้ผมรอดคุณต้องเล่นกับผมอีกเกมหนึ่งถ้าเกิดรอบนี้ผมตายก็ไม่ต้องเฮ้ยเฮ้ยตัวเล็กสามารถไปอยู่ใต้โต๊ะได้ อืม นี่ก็หวานเลยดิแต่หลบอยู่ใต้โต๊ะอ่ะ โคตรเกรียนเลย
มันจะมีตัวละครหนึ่งใน Roblox ตัวโคตรเล็กเลยนะเว้ยแต่โดนแบนไปละ
เห็นไปแล้วเห็นแล้วช่องจุดน้อย Channel เขาเคยเอามาเล่น
เราเล่นไคจูรอ เดี๋ยวเล่นเป็นมโหราการอแล้วกัน
น่ะ
มโหรากาเดม
เอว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  no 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 ไม่นะความตายกำลังมาเยือนฉัน
ถ้าเองตาย ถ้าคุณตายคุณจงเข้ามาในแมปไคจูเดี๋ยวนี้ฮ่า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 
มา ความตายมันกำลังมาเยือนฉัน
ทำไมเจอฆาตกรอ่ะ
น่าจะมีติดไฟ
มีติดไฟด้วย
แต่เป็นโกสไรเดอร์ หรือเปล่า เดี๋ยวที่คิดไปเอง แต่จริงบ้านนี่เป็นมั่วเลยโคตรเป็นโคตรพลาดเลยคือหม้อเนี้ยเราอะ
ปังกู
เรากับไอ้เฟิร์สแล้วก็เพื่อนเฟิร์สอะ แล้วก็ไอ้บอสอะมันเล่นซ่อนหาในจุดสื่ออะแล้วโคตรมันเลยแล้วพอเราหาไม่เจอใช่ปะเอ็งรู้ใช่ปะว่าไพ่ตายเราคืออะไร
เราเห็นแล้ว
กลางอาณาเขตอู้ศพนองเลยอะและนอกศพนอง
เองแม่งกดแบบ
เงี้ยวเงี้ยวเกิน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  แบบต้องตั้งใจหาแบบไม่ ใช้เป็นไพ่ตายสุดท้ายไงอู้แล้วนอกศพอนาถเลยอะ อู้
ผมรอคุณตาย
โดเรมอนเป็น
เพราะผมคือจอมมารที่รอ รอมนุษย์ที่
กูกูกา
ชีพได้หมดแล้ว
กูกากากูกูกากา กูกูกากากูกูกากา
อืม
ตาย ไม่น่าออกมาเลย ตายคาที่ กูกากา เอว ไอโดเรมอน
ทำไมคนฟังวะเขาคนฟังเพลง
เกียนะเกียเจ้าโดเรมอน ไอโดเรมอน
โอ้โห
โอ้มันไม่ใช่โดเรมอนดีกว่ามันเป๊ปซี่โดเรมอนเป๊ปซี่
โอ้โห
ไอโดเรมอนเป๊ปซี่แกทำฉันดูแย่ โดเรมอนเป๊ปซี่โดเรมอนฉันดูแย่
ปึ้ง
ปั้งเลยได้
มัน
ยืนอะไรที่ไม่ใช่คนฟัง
โดรีมีโร
ปึ้ ง
โดรีมีคอนซิเดอร์จิปิจิปิแต่ปะจะปะ เรียกกันว่าเต้นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆจะได้โลอะไร เป็นคนไม่ได้เป็นคนดีของสังคมเลย
ปึ้ง ไปไอ้ปลาหมึกเวน
มันเบียวอะไรอยู่เนี่ยมันเบียวเลย
เออสู้สู้อยู่แป๊บนึงเล่นไคจูอยู่ไอ้น้อง
เล่นใครจูหรือเล่นเบียว
สู้กับ เออเล่นเบียวเนี่ยเล่นเบียวอยู่ตอนเนี้ย
เบียวเบียวเบียวผมน่าจะได้ค่าโดเรมอนแบบสี่
แม่งปลาหมึกแม่งโหดกว่าเมกาก็ซิล่าได้ไงวะ
เราจะทำตัวเป็นฆาตกร
แม่งปลาหมึกตัวละ750เมกาตัวละ20,000ไอ้แม่งชนะเมกา
จะไล่ฆ่าคนถือตะเกียงเขียว
อืมแต่
เฮ้ยคนนี้เลยคนในเซิร์ฟมันกลัวเรา
อุ้ยปลาหมึกปลาหมึกกระโดดปลาหมึกกระโดด ปลาหมึกกระโดด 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 ปลาหมึกกระโดด
<laughs>
เฮ้ยปลาหมึกแม่งเร็วจังวะ ต้องตาม กูแค้นกูแค้น
กูแบบนี้กูเค้นมันนะเว้ยกูแบบนี้กูเค้น
เมกากอซิล่าแค้นนะฮะเราตามติดๆเลยนะฮะ
ตามติดชีวิตคนไทย
ตามติดชีวิตไอเนี่ย ปลาหมึกที่พยายามจะลงน้ำ
ปลาหมึกยักษ์ปลาหมึกยักษ์ปีศาจที่ใช้หนวดเป็นอาวุธ
อุ้ยมันสู้กลับมันสู้กลับอืม
ควิง ชิงชงเอ้า จู่ๆก็ชนะ
หยุดเดี๋ยวนี้จะไปไหนเ
Who's there Pokemon
ข้าคือเมกากอซิล่าเว้ยข้าจะไม่ให้แกหนี
เบียว เบียวจัง
ตามตามอืม
แม่นเบียวจังวะ
เองก็มาเล่นดิเองจะได้รู้ว่าความเบียวก็ซิล่ามันเป็นยังไง
จูนี่เบียว เบียวเบียวเบียวเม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 ียว
เออตายเย่ ความแค้นมันกำเริบ
เราจะฆ่าแบบซี่โดเรมอนที่ได้มาฆ่าเรา ไอ้แบบซี่โดเรมอน
มันหนีลงน้ำมันหนี เองมันหนีลงน้ำเราตามยันน้ำอ่ะ
ตามยันยมบาล
ข้าคือโยมบาลที่ตามล้างบาง แม่งมีกอซิล่าห้าว่ะ
เราคือคนที่ กุ๊กกุ๊กกากากุ๊กกุ๊กกากา
เราต้องมาช่วยนะฮะเราต้องมาช่วยเหล่าไคจูนะเราไม่อยากให้ทีมหุ่นยนต์ชนะนะฮะ
วิ แต่เราคือ Imposter
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว โป้ง เอาอัคค
AM Imposter
ี โอ้ยเก่งเกินเก่งเกินพี่ เอาดีเอาดีเจอไม่กล้าเอาเข้ามาหน่อย เอาดีไม่กล้าไม่กล้าเลยนู้นไม่กล้า
เจนิก้า
ตัวละ20,000เตะ <laughs> เตะยอดหน้า ค่าจุกข้าวเหนียว
นิก้าละ20,000
โอ้ย แม่งโยนเราลงน้ำเฉยเลยกว่าจะขึ้นมาได้แม่งยากแค่ไหนรู้ไหม
เราจะไล่ฆ่า
อืม เฮ้ยแม่งลุมสามลุมหนึ่งอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้
เอ้ยโกโจ โกโจ โกโจเอมิโกโจ งั้นสุคุนะกับมาโฮรากิ
จ้า
ผมมันอยู่ด้านนอกกันหมดเลยนี่หว่า
เข้ามาเลยไม่กลัวหรอกเว้ย แม่งเอ้ยอัคคี
อยู่ด้านนอกก็หมดเลยจริงด้วย แล้วในไม่มีใครเลย
คี แม่งโอ้โอ้โดนกัดโดนกัด
กระโดดกระโดด
เราชอบเกมนี้อย่างหนึ่งนะเว้ยแม่งมีเคาน์เตอร์ด้วยเว้ยแม่งเหมือนไอเนี่ย The Strongest อะมีเคาน์เตอร์ด้วย
แต่มันเดินช้ามากเลยเกมนั้นเลยแต่ไม่ค่อยชอบแต่มันช้าหมดเลย ทำอะไรมันก็ช้าอะมันไม่เร็วอะ
ไม่เองต้องเล่นมันจะมีตัวบางตัวที่มันวิ่งเร็วอะแนะนำให้ซื้อปลาหมึกแม่งเร็วชิบเป่งอะ
ปลาหมึกยาปลาหมึกปีศาจ ไม่ได้มีอะไรให้ขาดเลยเนี่ย
เราสู้กับก็อดซิลล่าอยู่ตอนนี้ก็อดซิลล่าสู้กับเมกา
ชิงชงเชียว
แต่ไม่มีคองมาช่วยไง
ชิงชงเชียว
โอ้ย มันไม่ได้เอาคองมาช่วยแม่งเอาแปซิฟิกริม
ชิงชงเชียว ชิงชงเชียว
เองเองเองรู้จักหุ่นแปซิฟิกริมไหม
ชงเชียว ชิงชงเชียว ชิงชง We are Venom เมื่อได้เวลาไล่ฆ่าในอำเภอ
โอ้ยโอ้ยอย่าลุมดิ เอ็ง อะช่วยไอ้ด้วยไอ้โดนลุม
ไม่ช่วย
แม่งก็สิแม่งเมกาตัวเดียวโดนลุมสี่ตัวผมคือโกโจไง
I face it no we be
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเลือดเหลือ300ไม่นะเลือดเหลือ 150
no บล็อกฟุตตายบล็อกฟุตทำไมบล็อกฟุตไม่ตายบล็อกฟุตตายแล้ว
โอ้ I want not to baby I was for
No way to the to the baby โอ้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 
ตาย ใครมันจะสู้ได้วะสามหรือสี่ลุมสี่ลุมหนึ่งแม่ง
เอ้ยเป็นคิดเคสไปแล้วไง
เออเราเป็นขี้เกียจละ ไม่เป็นไรข้าเปิดร่างเมการ่างคิมโซแมนมาละ
ชุบ แฮปปี้เฮสต์เ
โอเคครับ
ยายละตัง
ชิตดู เอ้ยมันขี่กันเร็วจังเลยวะ อืมค่าหนึ่ง โอ้ยคนแหลกเลย อ่าหมดเวลา ลุงนี้น่าเก็บตัวแล้วก็ไปอยู่ในดงคนเยอะๆแล้วก็ค่อยฆ่าทีเดียว หมดเวลาเร็วเกินเออจริงอยู่ในที่สุด I was no be the no should I choose to say be oh
โอ้
oh oh
ย
oh bless you la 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 I when you come I when you are there เรามั่ว
เออมั่วจริงเลย
เฮ้ยไปบูลลี่ไม่ได้นะ จ้า
เออ ผมคือผู้บริสุทธิ์ ผมจะไม่มีวันจะ
เอ้ยคุณมาเล่นกับผมหน่อยได้ไหม
มา I never die เราจะเข้าเครื่องบดขยะ
เฮ้ย I want
ไม่สงสัยมากเลยสงสัยมาก
สงสัยอะไร
ว่าถ้าเกิดมีพี่น้องอีกสามคนเนี่ยแล้วคือ เอ้ย ฆาตกรมาฆาตกรมา ว่ามีพี่น้องสามคนที่ชื่อ A B C แล้วเขาขี่ควายกลับบ้านใช่ปะแล้ว คือ A อ่ะนั่งส่วนหัว B นั่งส่วนคอ C นั่งส่วนตัวแล้วคำถามคือควายมันจะหนักส่วนไหน
หนักทุกส่วน
อ้าวเอ็งรู้ได้ไงอ่ะเราไม่ใช่ควายเราจะไปรู้ได้ไง เอ็งรู้ได้ไงควายเหรอ เออคำถามไงคำถามเรากัน
ใช่
กันเองรู้ได้ไงกว่า
เออ
อู้อู้อู้ไม่นะ
กูแค้นมึงทำให้กูเป็นแบบนี้มึงมันไม่มึงกันมึงมันก็อดซิลล่าตัวปลอมมึงเจอกูแน่ มึงมันไม่ใช่ก็อดซิลล่าต้นตำรับมึงตายแน่
ไม่ได้กูแบบนี้ เวเวอร์ไลฟ์วิดีโอ ยีเร็วที่ซิกมา
กูเหล็กตายซะมึง จ้า เฮ้ยแม่งเรียกเพื่อนมาช่วย
มาจากนี้ตาสุดท้ายละ ไอเป็น ไงสกินมี
ตาสุดท้ายคุณมีจริงหรือ
มีจีนี่คือตาสุดท้ายและนี่คือครั้งสุดท้ายเดเดโม อีเดโม อีเวโย อีราเช
ช้า
อูบูเย อู และนี่จะเป็นครั้งสุดท้าย
เออ
เออครั้งสุดท้ายกูเป็นผู้บริสุทธิ์ และนี่ครั้งสุดท้าย อีเดโยบูเย อู อีเวโย อีราเช
กูแค้นมึงกูไม่ให้มึงหนีหรอกกูแค้น กูไม่ให้มึงหนีกูแค้น
แต่นั่งดูทีวีดีกว่านั่งดู
กูแค้นกูไม่ให้มึงหนีหรอก
วันนี้มันมีอะไร อบอบกบกับนั่งกำไก่ กงกังกั้งกังไก่ แอนเมโยซาซีตอนนี้นะคะมีคนแบบกูแค้นกูแบบนี้กูแค้นมันกูแบบนี้กูแค้นกูแค้น อย่างนี้เลยอะ
มึงจะหนีไปไหนตายเฮ้อ
โคตรเกลียดเลย กูแค้นมันไม่ใช่แบบ
กูไม่ได้เบียว กูแค่แค้น
กูเห็นคนถือมีดด้วย
แม่งวิ่งไล่วิ่งไล่มันตั้งแต่เออเมืองอีกฝั่งมาอีเมืองอีกฝั่งอ่ะ
อืม แล้วแต่ อเมริกา And be you
ตัวติดไฟเลยแม่ง
and no hey no hey and be you yeah.
เนี่ยตาสุดท้ายเป็นไงล่ะ
ตาสุดท้ายก็คือ ความตาย
ไอ้นี่กูจำได้มึงฆ่ากูครั้งที่แล้วกูจำได้
<laughs> ได้ยินเสียงคนแค้นอะกูแค้นแล้วกูแบบนี้กูแค้นแล้วกูแบบนี้ ใครไม่กดไลค์เป็นจริง
กูแค้นกูมึงฆ่ากูตอนที่แล้วกูจำได้
กูดูเบะอยู่แล้วอยู่แล้วที่สุดที่ค่ายมีค่าของอัญเชิญอัศวินรัตติกาโดยเกมแม่คุณ
กูจำได้พวกมึงลุกกู